สวัสดีครับไอ้พวกข้างรักทั้งหลาย อย่าไปคิดกันเยอะนะครับ วันนี้ผมอยู่ใน 64 บิตนะครับ น้องๆส่วนช่วงนี้ผมจะติด 64 บิตจริงๆวะทุกคน โอ้ย อย่างแรก เช็คเมล 18 ชั่วโมง ตอบ 9 นาที แสดงว่าเขาเพิ่งมานะครับ 9 นาที พอดีเลยเรามาตอนนี้พอดีเลย ถือว่าใจเราตรงกันอยู่นะ ค่อนข้างมาเวลาใกล้เคียงกันนะครับ ค่อนข้างใจตรงกันเลยนะครับนี่เธอ เมื่อไหร่เธอจะมีใจนะ แต่ตอนนี้กูมีรถด้วยป่ะเนี่ย แม่ง <coughs> ตอนนี้ผมรู้สึกว่าผมเหลือแต่รถโลป่ะ หมายถึงว่าที่อยู่ในเนี่ย ใช่จริงแล้ว อีกคันนึงอยู่พาวนะครับ โอเค เดี๋ยวเราจะไป โอ้ กูยังไม่ทันไปไหนเลย ไอ้เหี้ย เอากูเลยเหรอ เดี๋ยว เราจะไปพาวกันนะครับ โอ้แล้วพาวมีที่เก็บรถปะเนี่ย ไม่ใช่ว่าเก็บรถคันนี้ไปแล้วมัน ไม่มีที่เก็บรถ โอ้โห เราต้องเอารถไปเก็บก่อน เราต้องวิ่งมาเหรอ เอาดี ไม่ก็ มันจะไกลนะ มันจะไกลมากๆเลยนะ เราเก็บรถก่อน ตรงนี้ปะพาว อันนี้พาวได้ปะ ไม่มีใครเห็นนี่ ไม่มีใครเห็นก็พาวได้ดิ รออะไรอ่ะ ไปแหละ ไม่มีใครเห็นครับ ไม่มีความผิด ไม่มีใครเห็น ไม่มีความผิด จำไว้ จำคำผมไว้ ไม่มีใครเห็น ไม่มีความผิด ไม่มีใครเห็น ไม่มีความผิด ท่องไว้ครับทุกคน ท่องไว้ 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 ไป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  เดี๋ยวเราไปทำเหมืองดีกว่าทุกคนนี้ โอเค รอบที่แล้วผมอันนี้ไว้นะครับ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เก็บหินไว้แล้ว เรามาโพลกันนะครับ <laughs> ทำไมกูแต่งตัวน่ารักจังวะ แม่งไม่ค่อยใช่สไตล์ผมเลยวะ ปกติผมไม่ค่อยแต่งตัวอย่างนี้เลย โอเคช่างมันแล้วกันนะครับ เพื่อนเราแต่งให้ เพื่อนบอกว่าหล่อ เพื่อนว่าหล่อเราก็ว่าหล่อ จริงๆก็ไม่อยากจะเป็นเพื่อนหรอกนะครับ
หนูไม่ได้ยินเสียงเลย
ได้ยินไหมครับ ได้ยินไหม
โอ้ได้ยินแล้วเป็นอะไรคะ
เปล่าเปล่าครับ เปล่า นั่งเฉยๆครับ
พี่ชายมีแฟนหรือยัง
ไม่มีครับ ไม่มี
ว่างหรือเปล่าคะ
ก็ว่างนะครับ ไม่ได้ไปไหน
พี่ชายพาหนูไปส่งร้านแต่งตัวหน่อยได้ไหม
ร้านแต่งตัวเหรอ
ใช่หนูไม่มีรถเลย ขอบคุณค่ะ
ได้ครับ ได้ มีแต่รถแจกนะ ผมเพิ่งมาเหมือนกัน
ได้ได้ได้
เพื่อนเหรอครับ
ได้
ยังเลยครับ พอดีผมเพิ่งเข้ามา
เหงาไหมเหงาไหม
ก็นิดหน่อยครับ นิดหน่อย
แล้วจะทำอะไรต่อล่ะ
น่าจะ ไม่รู้ครับ <laughs> น่าจะไปฟาร์มมั้ง เพราะว่าไอ้วอลเกิลนี่แม่งแปลกๆว่ะ มีเงินอยู่48 บาท โอ้จะเปลี่ยนเอาวอลเกิลออกอ่ะ
พี่เลขอะไรนะ
467ครับได้ยินผมปะ
โอเค
ทำไมวะเขาจะให้อะไรผมวะ โทษว่าเขาจะให้อะไร โอ้โห เยอะเยอะ
ขอบคุณนะคะ ที่พามาส่ง
โอ้เยอะจังอะครับ
ไม่เป็นไรค่ะไปะ กลับกัน
มันเข้าใจดีจัดเลยให้เงินมาโคตรเยอะเลย เฮ้ยเดี๋ยวมัน เป็นวิธีฟาร์มตังค์แบบใหม่วะ <laughs> วิธีฟาร์มตังค์แบบใหม่ประมาณเนี้ย วิธีฟาร์มตังค์แบบใหม่หรือเปล่า โอ้ยมีจดหมาย โอ้ ได้อะไรอ่ะ บล็อกจิ๊กซอว์เอ็กมัด คืออะไรอ่ะ เปิดเลยครับเปิดเลย ได้แล้วก็เปิดเลยมันคืออะไรอ่ะ X มาก A X มาก M คืออีอย่างนี้ ไม่เห็นทำอะไรได้เลยวะ แต่มันคุ้นๆอยู่นะเหมือนที่แลนด์ข่าวปะใช่ปะ ถ้าผมจะไม่ผิด นี่ไง อ๋อ X มาที่ไปประกอบเป็นล้อเหรอ ที่ประกอบเป็นล้อที่มันไปชิ้นส่วนประกอบเป็นรถปะเนี่ยพวงมาลัยเนี่ย เออ
ขับเลยขับเลยไปขอยืมเขาขับดิไป
ฮัลโหลครับ
เราขอเขาขับครับว่าไงครับ
เองจำค่าได้ไหม
จำได้
โอ้โหนึกนาน <laughs> เองนึกนานจังอ่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับพี่อองแกน โอ้ยไอ้จันเอ็งอีกแล้วเหรอ ไอ้ยู เข้ามานี่เองยังอยู่นี่อีกเหรอ อ้าว แค่นี้ก่อนนะเพื่อนแป๊บนึง
เออ โอ้โหไอ้เหี้ยโคตรเจ็บโคตรเจ็บ ทุกคนว่าผมไม่โทรไปแล้วเขาจะโทรมาอีกปะวะทุกคน ผมว่าเขาน่าจะไม่สนใจผมแล้วเว้ย เขาไปทำอะไรตรงนั้นมาเนาะ โอเคเดี๋ยวเราเก็บของก่อนแล้วกัน แล้วเดี๋ยวเราไปนะครับ กูกำลังตัดพ้อเลยเมื่อกี้ <laughs> ส่ง GPS มาเฉย โอเคเดี๋ยวผมเก็บแรกก่อนผมทำไว้นะครับเมื่อวานที่เราไปทำกันไว้ โหเป็นไงขยันจัด ขยันจัด และหลังจากนั้นทุกคนก็คงไม่ต้องเดานะครับว่าผมจะทำอะไรต่อแน่นอนครับผมเบิก GTB คู่ใจของผมมุ่งหน้าไปที่จุดที่เขาส่ง GPS มาครับเพื่อที่จะไปหาเขาทันทีไปให้ไวไปให้ไวเพื่อที่จะถึงเธอ ไหนวะทุกคนว่าผมจะจำเขาได้ปะ ทุกคนว่าเขาจะจำผมได้ปะคือผมจำเขาไม่ได้อยู่แล้ว ซึ่งเขาจะจำผมได้ไหมแค่นั้นแหละมาดูกันนะครับว่าเขาจะสนใจเราหรือเปล่าเดี๋ยวเรานั่งอยู่บนนี้แหละ นี่เราขึ้นมานี่ก่อนเรียกร้องความสนใจก่อน แล้ว เนี่ยเห็นมานั่งปะทุกคน ผมจะนั่งชึบ ซิด อันท่านี้ก็ได้ มาดูเขาตีกันเหรอ หุยหุยหุย
เดี๋ยวข้ามาแป๊บนึงข้าซ่อมท่อก่อนนะ เพื่อนโอเค
ได้เลย ข้าจะนั่งรอเองอยู่ตรงเนี้ย ดูดินั่งโคตรเหงาอ่ะ
เพื่อน
ไม่ได้อยากจะเป็นเพื่อนแกว่าใครเพื่อนแก ถามกันบ้างหรือยัง
รอข้าทำไม
ข้าไม่มีอะไรทำอ่ะข้าเหงามาก
<laughs> งั้นก็รอต่อไปเดี๋ยวข้าจะไปอีกเมืองก่อนแล้วข้ามา
เอาอีกแล้ว
เออ เมื่อวานครับเมื่อวานเองก็ไปไหน
เมื่อวาน ข้าโอ้โหข้าคุณเหมืองไป6 นาทีเองหายเองบอกไปกับคนเองไปกับคนอื่นงงมาก
ข้าไปเล่นงัดร้านข้ามีภารกิจแก๊งต้องทำ
โถ เองจะไปอีกเมืองเหรอ
อืม
เองจะไปอีกเมืองเหรอ
ใช่
แล้วเองจะมาอีกไหม
มา
ตอนไหน
เดี๋ยวก็มาไปสัก30-40 นาที ชั่วโมงหนึ่งอะ
โอเค
โอเค
โอ้โห ยังไงแน่ยังไงแน่
เออนั่นแหละชั่วโมงหนึ่งเดี๋ยวข้าโทรไป
ได้ข้าจะรอนะ
คือวันเนี้ยข้าลงประเทศมาปุ๊บข้าเห็นเบอร์เองโทรมาเลยอ่ะเบอร์แบบคนแรกเลยอ่ะ
ใช่เหรอ
ใช
ก็ข้าเพิ่งมาเสร็จข้าก็กดโทรเลยเพราะข้าเห็นว่าตัวหนังสือมันแบบชื่อเองมันแปลกๆไปอะ
่ เทค่ะเท เคค่ะ เทเทเทเนเก
อะไรอ่ะ
ก็ตัวนั้นมันบั๊กไง
ใช่ไหมใช่ไหม คือนึกข้านึกว่าข้าไปคนเดียว
ใช่ แป๊บหนึ่งนะ
โอเค จากคลิปแรกนะครับที่ผมลงไป 64 บิต เห็นมีคนบอกว่าทำไมผมต้องเล่นตามพี่ลมด้วยนู่นนี่นั่นนะครับ ผมอยากจะบอกว่าผมเล่นเอง
นี่คนนี้เพื่อนพี่อ่ะ
นะครับ
สวัสดีครับผู้ชายเขาชอบทาหน้าขาวเหรอ
สวัสดีครับ
ชื่อหก
ไม่รู้เขาบอกว่าแบบนี้เท่กว่า ตอนแรกผมก็ไม่ได้ทาหรอกครับ
อ้าว
ใช่
เพื่อนจริงปะเนี่ยพี่บันนี่
จริงสิ พี่ชุบเลี้ยงมาอย่างดีอ่ะคุณเนี่ย
เพื่อนเลยนะ พี่ชื่อหกหรือชื่อซิก
ชื่อหก
ชื่อซิกครับ ชื่อซิก
ชื่อหก
เองชื่อข้าแบบออกจากอินเตอร์เองแบบ
หก
พี่หก
ใช่ชื่อหก
พี่หกขอดูบัตรหน่อย
บัตรเหรอครับ
ได้ค่ะ
ผมไม่ได้ทำบัตรไว้เลยดิ
ไม่เป็นไรดูได้
มันไม่มีอะไรเลยครับ
มันดูได้พี่มันสามารถ
อ้าวไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นขึ้นพี่บันนี่หรือเปล่า
ใช่ใช่คือพี่
มันไม่มีอะไรนะครับ
พี่ก็ลองไปเปลี่ยนดูเผื่อมันมี
เดี๋ยวค่อยไปเปลี่ยนครับ <laughs> เผื่อมันมีเนาะ แล้วสรุปเองจะยังไม่ไปเหรอเนี่ย
ใช่แป๊บนึงนะ เดี๋ยวข้าก็ไปแล้ว คือเดี๋ยวข้าเข้าแล้วงั้นเดี๋ยวข้ามาเองเอ้ยมานี่กันเดี๋ยวข้าฝาก
โอเคเดี๋ยวผมอธิบายให้ทุกคนฟังก่อนนะครับ ที่ผมพูดไปก่อนหน้านี้ก็คือที่ทุกคนมาคอมเมนต์นะครับ มีคนมาคอมเมนต์บอกว่าผมตามพี่ลมมาหรอนู่นนี่นั่นนะครับ ผมอยากจะบอกนะครับว่าการทำคลิปในการเป็นครีเอเตอร์นะครับ เราคิดคอนเทนต์ขึ้นมา คือเราก็ต้องอ้างอิงจากกระแสด้วยนะครับ ฉะนั้นเมืองพวกนี้มันค่อนข้างมีกระแสนะครับ เพราะมีสตรีมเมอร์ ผมก็เลยจะต้องมาเล่นเมืองที่เขาค่อนข้างมีคนรู้จักนะครับ พอเห็นภาพไหมครับทุกคน ซึ่งถ้าผมไปเล่นเมืองเล็กๆอะไรแบบเนี้ย โดยที่ยังไม่มีใครรู้จักผมเลยอ่ะ คือผมจะมีใครดูอะครับ ง่ายๆเลย คือใครจะมาดูผมแค่นั้นแหละ คือถ้าอนาคตผมพอมีคนรู้จักแล้วผมไปเล่นกับทุกคนอะไรแบบเนี้ย ค่อยว่าไปอย่าง แต่ตอนนี้มันก็ต้องตามนี้อะครับทุกคน ผมไม่ได้ตามใครมานะครับ แค่นั้นแหละ
เหงาเหรอ
ใช่
โอ้ข้าก็ไม่ได้อยากไปเท่าไหรหรอก
ไม่เป็นไรข้ารอได้
รอตรงนี้นะห้ามไปไหนนะ1 ชั่วโมง
ห้ามไปไหนเลยเหรอ
ห้ามเลยข้ากลับมายังต้องอยู่ตรงนี้
เอ็ง <laughs> ข้ากลับมาแล้วเอ็งโทรมาไม่ได้หรอ ถ้ากลับมาต้องอยู่ตรงนี้
ไม่ ต้องอยู่ตรงนี้ข้ากลับมายังต้องอยู่ตรงนี้
ได้ชั่วโมงหนึ่งนะ
โอเค ภายใน3 ชั่วโมงเองต้องอยู่ตรงนี้
3 ชั่วโมง
เออมาละ
โอ้โห ใครอยู่แล้วครับ เจอกัน แค่นั้นแหละ ไปฟาร์มดีกว่าทุกคนเดี๋ยวเรากลับไปฟาร์มกันนะครับ เขาไปอีกประเทศหนึ่ง เดี๋ยวเราค่อยกลับมาตรงนี้ โอเคครับหลังจากนั้นผมมุ่งหน้ามาที่เหมืองครับแล้วก็มาทำเหมืองครับผม auto เรายังเหลือนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ให้คุ้มกันนะครับทุกคนวันนี้อย่างน้อยผมก็ได้สักชุด2ชุดแหละ1ชั่วโมงใช่ไหมกว่าเขาจะมาอย่างน้อยเราก็ได้สักหลายชุดอยู่ครับอย่างน้อยมันก็เป็นอะไรที่เราต้องเก็บไว้ใช้ในอนาคตเราเอาหมดนะครับตอนนี้ ฮัลโหล
เอ็งกับข้าตัดเพื่อนกันไปแล้ว
<laughs> อะไร มันใช่ที่ไหน
เขาบอกแล้วใช่ไหมว่าข้าเข้ามาเอ็งต้องอยู่ข้าไปไม่ถึงชั่วโมงเลย
ไม่ค่าเหม่อมาค่าเหม่อมาคือค่าตายแล้วค่าไปโผล่ที่โรงพยาบาลแล้วครับเพิ่งเหม่อมาเนี่ย โอ้เองใจเย็นๆดิ
ข้าตัดเอ็งออกจาก บัญชีเพื่อน
ไม่ได้
เอ็งก็อยู่คนเดียวไปเลย
ไม่ได
เอ็ง้ นั้นข้าจะไม่เลี้ยงดูเอ็งอีกต่อไป
ไม่ได้เองอยู่ไหนเองอยู่ไหน
ข้าบอกแล้วว่าข้าอยู่ที่เดิม
เองอยู่นั่นแหละเดี๋ยวเข้าไปแป๊บนึง
ฮะ ฮะ
ไม่ต้องมา ห้าม
โทษครับ
ใครคะ
สวัส <laughs> เฮ้ย
ใครคะ
เป็นบอก
โอ้เองอย่ามา แล้วเองไปไหนมา
ไปส้ม
ไปทำไมส้มเองหิวเหรอ
ไปหาพ่อ
แล้วเจอพ่อไหม
เจอ
แล้วเองเป็นไร
อะไร ไม่ต้องถามเลย
<laughs> อะไรเองชื่อเสียงทำไม ฮะ แล้วเองจะไปไหนต่อ
อยู่ตรงนี้ก่อนนะ
โอ้
อ่ะอีกแล้วอ่ะ
เออเทปูนอ่ะน้องชาย เดี๋ยวมันก็กลับมา
ว่าไง
อันนี้เพื่อนหนู
ชื่อ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อสิกครับชื่อสิก
ชื่อหก
อยู่แก๊งอะไร
ไม่ได้อยู่แก๊งครับ ผมเป็นชาวบ้านธรรมดาคนหนึ่ง
ไม่เชื่อกูอ่ะ500โล
ที่ผ่านทางมาครับ
เป็นเพื่อนน้องเราเหรอ
ใช่ครับ
ตัดออกจากบัญชีเพื่อน
เพื่อนหรือเป็นอะไร เป็นเพื่อนหรือเป็นอะไร
เป็นเพื่อนครับเป็นเพื่อน
แน่ใจเป็นเพื่อนหรือเป็นคนคุย
เพื่อนครับเพื่อน
เพื่อน อ๋อ ไหนไหนเช็คบัตรหน่อยค่ะ
ผมไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับ มันเป็นการ์ตูนอะ
พี่ลินพาเขาไปดิ
โอ้พาไปเปลี่ยนได้เหรอคะ
มันเปลี่ยนได้เหรอครับ
ใช่ ประกัน
แล้วบัตรประกันมันเอายังไง
ขึ้นม
สาม
วะ
า
แสนใช้เงิน300,000ตี
300,000
ใช่
เองมีสักประมาณ40,000ไหมน้องกูได้พอดีเลย
ต้องใส่หมวกด้วย เองขับรถไม่ปลอดภัยมาก
หนูไม่มีเลยอะพี่
ที่มันเปลี่ยนบัตรที่ไหนนะที่สภาใช่ไหม
อืม ใช่
แล้วเปลี่ยนไปทำอะไรอ่ะเปลี่ยนมันทำอะไรได้อ่ะ
ข้าก็ไม่รู้เพราะว่าข้าก็ไม่เคยใส่บัตรเหมือนกัน
เออจริงๆเราไปใส่ก็ได้นะ
ใช่ ข้ากลัวเองเบื่อ
เบื่ออะไรอ่ะ
ไม่มีอะไรทำนี่ไง
ปกติข้าก็ไม่มีอะไรทำอยู่ เข้ามาการแต่งตัวเองมันแปลกๆนะ
ไม่แปลกนะ นี่ข้าว่าข้าสวยนะ
แปลก มันออกจะล่อแหลมไปหน่อยนะ
ดีแล้วแหละ
ทำไมอ่ะ
ข้าโตแล้ว
เองยังไม่โตเลยเองยังป่าแป้งเป็นเด็กอยู่เลย
ดูเองดิไม่ป่ามั้ง
คือเองนั่นแหละเอาแป้งมา เข้าว่าเองหนักแน่เลยอ่ะ
ข้าว่าเองนะข้าว่ามันในรถมันจะยกล้อด้วยเนี่ยเพราะว่าข้างหลังมันหนัก
ไม่ใช่ มันหนักหน้า
หนักหน้ารถมันก็ต้องไปข้างหน้าดิแต่นี่มันไปข้างหลัง
มันก็มันขึ้นเนินมันก็ต้องไปข้างหน้า <laughs> ข้างหน้าอยู่ เนี่ย เองว่าเราจะถึงหรือว่าเราจะโดนรถหามก่อน
เองข้าขอตังค์หน่อยสิ
เท่าไหร่
เอ้ยโอ๊ย
อุ้ยเฮียกับตาย
เองมีเท่าไหร่ เองเราไปฟาร์มกันไหม
ไปสิไปสิ
ข้าจะบอกว่าข้าไม่เคยฟาร์มเลย
ใช่เหรอข้าก็แทบไม่ฟาร์มเลย
ข้าไม่ใช่คนฟาร์ม ยังขับเรือดำน้ำเป็นไหม
ไปสิไปสิ
เองขับเป็นหรือเปล่า
ไม่เป็น <laughs> ข้าเพิ่งมาข้าจะขับอะไรเป็นได้ไงข้ายังไม่ได้ฝึกเลย เองอยู่มาก่อนแสดงว่าเองต้องขับเป็น
ข้าก็ขับไม่เป็น ข้าเคยขับเรือดำน้ำระเบิดอะ
โหประวัติไม่ค่อยดีนะ
ทำไมมันวิ่งแค่10 20เองล่ะเนี่ย
ข้าบอกแล้วว่าเอ็งอย่ากินเยอะ
AED 1,500นี่ถือว่าคุ้มไหมหรือว่ามันแพง
โอ้ข้าไม่รู้ละข้าจะรู้ได้ไง มันคืออะไรอ่ะ
เองเคยรับของ F7 บ้างไหม
ไม่เคย
โอ้จบแล้ว ต่อไปนี้รับของ F7 ตลอดนะ
ไม่ใช่มันทำอะไรได้อ่ะ
มันเอามาสุ่มของพวกในนั้นได้แล้วมันมีของที่ราคาเยอะเยอะมันคุ้มวันนี้เองรับของหรือยังที่เขาแจกอ่ะ
เนี่ย ยังเลยมันต้องมีพรีเมียมปะ
กดตัวทีอ่ะแล้วก็ตรงที่มันเป็นกล่องข้อความอ่ะด้านบนอ่ะ
ไม่มีอ่ะ
แสดงว่าเองรับแล้วเหรอ
ใช่ไอ้ที่มันได้การคิดมันปะ
อืม
ใช่ใช่ค่ารับแหละ
โอเค
มันเอาไปทำไม่ได้การคิดมัน
เอาไปขายไงก็เอากดเปิดใช้กล่องคริสต์มาสอ่ะนั่นแหละมันจะมีตัวหนังสืออยู่ถ้าเกิดได้ตัว S กับตัว S อะมันขายได้อยู่ขายได้ราคาก็ดีอยู่
เขาวิ่งไปไหนของเขามาเนี่ยตีมก็ได้คือถ้ามันอ้างอิง stream อยู่อ่ะเดี๋ยวเขาไปเปลี่ยนเอาเมื่อกี้รถลบเหรอผมไม่เห็นอ๋อชิปสวยดูดิเดี๋ยวเขายืนมองดิแบบอะไรอาวรณ์จัดว่าแบบเอ้ารถหายไปไหนเอ็งทำอะไร
ก็เปลี่ยนมันเปลี่ยนยังไง
ใช่ไหมเขาเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
ไหนลองกดมาสิ
มันเหมือนเดิมเลย
มันบอกว่าโซ่โซ่อะไรไม่รู้
เนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้อ่ะ
มันต้องเปลี่ยนที่อะพอดีมั้ง
เข้าไปเปลี่ยนรูป stream เอาก็ได้ข้าว่านะ
อืมมอไซค์เข้าไปไหนอ่ะ
ข้าไม่รู้อ่ะอยู่ดีมันก็แวบหายไปอ่ะต่อหน้าข้าเลย
อ้าวแล้วเราจะกลับกันยังไง
ข้ามีรถไปไหม
เอ็งนั่งทำอะไร
ก็นั่งรอเองดูรูปไม่ใช่เหรอเบอร์ผมอะไรนะ70434 ต้องมีเลขกลไว้ทุกคนต้องเปลี่ยนชื่อทวิตก่อน นี่เป็นไง ตามแผน อุ้ยอะไรอ่ะ
ดีปะ ฟาร์มดีปะ
ไปไหนไปไหนฟาร์มอะไรอ่ะ
ฟาร์มอันนี้ก็ได้ปะฉลามอ่ะ
มันต้องหาที่ใช่ไหมล่ะ
อืม
แล้วเราไม่หาที่ก่อนเหรอ
ก็ไปตรงนู้นไงเผื่อมันมีคนหาที่อยู่เหมือนกันมันมีอยู่แล้วแหละ
แล้วมันคือตรงไหนอะเอง
ซื้อของก่อนปะ เอ็งไปร้านค้าก่อน
สรุปเองเปลี่ยนได้ไหม ข้าเห็นเองงมงมมาสักพักหนึ่งละ
เปลี่ยนเปลี่ยนจน เปลี่ยนจนมันเปลี่ยนไม่ได้อ่ะเปลี่ยนจนมัน บั๊กอ่ะ
ข้าบอกให้ลองเปลี่ยน Steam
ก็ใช่อะค่าเปลี่ยนใน Steam จนมันบั๊กอ่ะ
ขนาดนั้น
เออ Steam ค่าเปลี่ยนรูปไม่ได้แล้วเนี่ย
โอ้โห
เอ้าขอโทษครับ
นี่กะเอากันถึงตายเลยนะครับเนี่ย
เอ้ยขอโทษครับพี่
ชนให้หน่อยได้ไหมครับ
หนูพลิกรถให้ครับ
แต่มันใส่ชื่อพวกนี้ได้เลย
คือเองต่อยข้าอีกหมัดหนึ่งครับไปเลยนะ
วีเอดีเกิน
ไม่ต่อยกู
พี่ครับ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 รถไฟขึ้น
ไม่ต่อยกูจริง
พี่ครับรถมันจะระเบิดหรือเปล่าครับ
พี่ ชุบให้หน่อยได้ไหมคะ AD หนูเกิน
ได้ครับ
ดับเพลิงไอ้เหี้ยเป็นเรื่องดับเพลิงไม่ด่วนเลยดับเพลิงฮัลโหล ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ยหน่วยพิทักษ์สันติราษฎร์ดับเพลิงอยู่ไหน
พี่ครับรถมันจะระเบิดไหมอ่ะ
ไม่ระเบิดครับไม่ระเบิด
น่าจะระเบิดครับ ช่างมันเถอะครับพี่ดีอะไรครับ
ID 607ครับ
กูโทรเลยกูโทรดับเพลิงก่อน โทรดับเพลิง
น่าจะไม่ระเบิดนะครับ
โทรดับเพลิงด่วน ฮัลโหลครับ ดับเพลิงดับเพลิงไหมครับ ใช่ครับตรงนี้มีไฟไหม้
เอ้ย
ด่วนๆเลยครับด่วนๆเลย
ครับ
ไหนไหมโทรปั๊บไฟดับปุ๊บเลยเห็นไหม
ครับ
มีกล่องซ่อมไหมเดี๋ยว
ปกติครับ
ชีวิต
ไอเอ็งมาทำไมตรงนี้มันไม่ใช่ร้านค้า อันนี้มันร้านที่เอาไว้งานร้านไม่ใช่ร้านที่ขายของเอ็งต้องดูตะกร้าสีเขียวดิ
เอ้า เอ้าข้าจะรู้ไหมปกติมันเป็นร้านค้าไม่ใช่เหรอ เป็นไงค่าโทรเรียกดับเพลิงปั๊บไฟดับเลยเมื่อกี้เองเห็นปะ
ไปไปไปข้ามมาให้แล้วไปตรงแลนดำก็ได้ปะ
เองว่าข้าเก่งปะ ข้าแบบโทรเรียกดับเพลิงมาทันนะเมื่อกี้
โอ้เลิกขี้โม้ก่อนไป
โอ้โห ดูพูด
ถูกปัดตุนหนูเอง
พี่ชายครับร้านค้ามันอยู่ตรงไหนครับเนี่ย
ปัด
ครับพี่
ร้านค้ามันอยู่ตรงไหนครับพี่ชาย
นี่เลยครับขึ้นไปข้างบนตรงนี้เลย
นี่ตรงนี้ราคา
อันนี้บับร้อยป่ะ
ไม่ร้อยเดี๋ยวคุยกันนอกสภา
เนี่ยระบบนี่ไงเอง
อันนี้ 99%นะ
ไม่รู้น้องบับร้อยช่องกูบินอีกไงเนี่ย
โอเคครับหลังจากนั้นเราจะต้องซื้อบัตรฉลามนะครับมันจะเป็นรูปฉลามนะครับอยู่ประมาณท้ายๆของตะกร้าครับราคาประมาณ 10,000 บาทนะครับทุกคนที่จะต้องใช้ในการไปตกฉลามกันนะครับ ไปอย่าลืมซื้อกันด้วยนะครับถ้าจะไปทำฉลามเหมือนผม ใช่เหรอส่วนใหญ่ค่าตัดแบบเป็นคลิปยาวไม่รู้ว่าตอกตอกจะทำออกมาได้ดีหรือเปล่า
ค่ะ ใครอยาก ได้แบบนั้นที่มันเป็นแบบคลิปแบบ ที่มันเป็นเสียงเตียวตะเดวตะเดิงตะดึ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 ง
คืออะไรอ่ะ
ตึงตะดึงตึงตึง ตะดึงดึงตะดึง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  เอ็มไม่เคยดูหรอคลิปแบบคอนเทนต์
ข้านึกภาพไม่ออกเลยอ่ะเอง พอเองทำเสียงออกมาข้านึกภาพไม่ออกเลย
ข้าถามเองเนี่ยสนใจหรือเปล่า
ได้
ได้สนใจใช่ไหม
ใช่
อยู่เฉยๆอันนี้ชื่อช่อง มันเป็นสระอุนะข้าไปใส่สระอูเฉยเลย
ไหนคำไหนวะ
เองลองไปดู
น่ารักจัด ทุกคน ทุกคนว่าน่ารักปะ เต็ม10ทุกคนให้เท่าไหร่ ผมให้ไปล้านหนึ่งอ่ะ ให้เลยหมดใจเลยอ่ะ